สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ พบกับ channel ครัวน้องสตังค์ The Kitchen นะคะ วันนี้นะคะ ครัวน้องสตังค์นะคะ ก็มีอีกหนึ่งเมนูมาแนะนำเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เป็นเมนูที่ออกรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ แล้วก็มีความซ่าจากโซดานะคะ ซึ่งก็คือ แดงมะนาวโซดานะคะ โดยแดงมะนาวโซดาวันนี้เราจะมีวิธีทำที่ง่ายที่สุดเลยนะคะ โดยการที่เราจะมีตัวนี้นะคะสควอชนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะสควอชจากเต็งหนึ่งนะคะ เป็น น้ำหวานเข้มข้นนะคะ น้ำหวานเข้มข้นกลิ่นสละผสมมะนาวนะคะ หรือพูดง่ายๆว่าก็เป็นแดงมะนาวนั่นเองนะคะ เป็นไซรัปแดงมะนาวนะคะ ซึ่งไซรัปตัวนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถจะนำมาผสมกับโซดา หรือจะไปผสมกับน้ำเปล่าทานก็ได้นะคะ ก็คือจะมีรสชาติเปรี้ยว เปรี้ยวหวานนะคะ ก็ชื่นใจนะคะ ตัวนี้ทำง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขายดีด้วยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันนะคะ อย่างแรกที่จะมีก็คือสควอชนะคะสควอชเต็งหนึ่งนะคะ แล้วก็มีมะนาวสดนะคะ มะนาวสดเราก็จะมาหั่นเป็นแว่นอย่างนี้ไว้ตกแต่งนะคะ แล้วก็จะมีโซดานะคะ แล้วก็ เป็นแก้ว 22 ออนซ์นะคะ แล้วก็จะมีแก้วตวงต่างๆนะคะ เป็นแก้วตวง แล้วก็แก้วแบบ แก้วตวงแก้วเล็กนะคะ แล้วก็แก้วชงนะคะ ค่ะ ก็มาเริ่มทำกันเลยนะคะเพื่อนๆ ค่ะ วันนี้เราจะมาทำในแก้ว 22 ออนซ์กันนะคะ เพื่อนๆ อันดับแรกนะคะ เราก็จะมาตวงส่วนผสมนะคะ ค่ะ วันนี้เราจะใช้สควอชเต็งหนึ่งหรือไซรัปเข้มข้นนะคะ จากเต็งหนึ่งนะคะ ไซรัป กลิ่นสละผสมมะนาวนะคะ หรือไซรัปแดงมะนาวนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ เป็นไซรัปที่ใช้ง่ายมากๆเลยนะคะ วันนี้เป็นสูตรแก้ว 22 ออนซ์ แล้วก็จะใช้ไซรัปที่ 40 ml นะคะเพื่อนๆ 40 ก็ได้ 45 ก็ได้นะคะ วันนี้เราใช้ที่ 40 นะคะ ถ้าชอบหวานมากก็คือเพิ่มขึ้นมานะคะ เป็น 40 ml 50 ml ก็ว่ากันไปนะคะ วันนี้เราจะมาใช้แค่ 40 ml นะคะ นี่ค่ะ เป็นแก้ว 22 ออนซ์นะคะ เดี๋ยวชง 2 แก้วเลยนะคะเพื่อนๆ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่แบบง่ายมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ เท ตวงแล้วก็เทลงไปในแก้วนะคะ 40 ml นะคะ แก้ว 22 ออนซ์นะคะ นี่เป็นแก้ว 22 ออนซ์ ถ้าเพื่อนๆจะใช้แก้ว 16 ออนซ์ก็ลดลงมานะคะ ลดตัวน้ำหวานลงมานะคะ นี่นะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะเติมโซดานะคะ โซดาจะเติมไปจนถึง 100 ml นะคะ เพื่อนๆ แบบนี้นะคะ นี่นะคะ เติมโซดาไปที่ 100 ml รินเบาๆนะคะ <laughs> ครัวน้องสตังค์ก็รุนแรงไปนิดนึงนะคะ นี่นะคะ เมื่อเรารินน้ำโซดาไปที่ 100 ml นะคะ ก็คือหรือเพื่อนๆบางคนนะคะ ก็จะถนัดแบบว่าใส่ไปเลยอย่างเงี้ยนะคะ ตวงแบบว่าตวงไปจนถึง 200 ml เลยอย่างนี้นะคะ แต่ครัวน้องสตังค์นะคะ จะมาทำแบบให้ดูทีละขั้นตอนนะคะ ก็คือ น้ำหวาน 40 ml นะคะ แล้วก็เติมโซดาจนมาถึง 100 ml ค่ะ จากนั้นนะคะ ก็คนส่วนผสมนะคะ ทำง่ายๆค่ะเพื่อนๆ บางคนก็ใส่ที่ก้นแก้วได้เลยนะคะ บางคนก็จะใส่ที่แก้วพลาสติก แล้วก็แบบเวลาทำขายจริงๆอะนะคะ ก็ แบบใช้เวลาแบบรวดเร็วก็ทำแบบนั้นได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ตักน้ำแข็งนะคะ ค่ะ ได้น้ำแข็งประมาณนี้ก่อนนะคะ แล้วก็จะตกแต่งด้วยมะนาวนะคะ มะนาวที่เราฝานไว้นะคะ เพื่อนๆ ก็ตกแต่งลงไปนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะใส่น้ำแข็งเพิ่มอีกทีนึงนะคะ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะ เพราะว่าในตัวส่วนของน้ำหวานนะมันจะออกเปรี้ยวหวานอยู่แล้วนะคะ เพื่อนๆ ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเติมในส่วนของน้ำแดงที่เราผสมโซดาไว้นะคะ เพื่อนๆเพื่อนๆบางคนก็ผสมลงในแก้วพลาสติกเลยได้นะคะ เวลาทำขายนะคะ ประหยัดเวลานะคะ เทลงไปเลยค่ะ สีสันน่ารับประทานแล้วตัวนี้หอมนะคะ เหมือนเราใช้แบบน้ำเฮลซ์บลูบอยอะค่ะ เหมือนคล้ายๆกันอะ แต่อันนี้แบบ รู้สึกว่ามันสะดวกกว่านะคะ ตัวนี้ไซรัปติงหนึ่งเนี่ย สะดวกทุกเมนูเลยนะคะ แล้วก็มีให้หลากหลาย ให้เลือกหลากหลายรสเลย จากนั้นนะคะ โซดานะคะเพื่อนๆ ราดโซดาลงไปให้เต็มแก้วนะคะ เพื่อนบางคนก็ถนัดแบบว่าผสมทุกอย่างเลย อันนี้ก็ไม่ว่ากันนะคะ อันนี้ก็ทำเพื่อความสวยงามด้วยให้เพื่อนๆเป็นแนวทางนะคะ นี่นะคะ เติมโซดาจนเต็มแก้วเลยนะคะ พร้อมขายนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เป็นเมนูที่ง่ายมากๆเลยนะคะ จากเต็งหนึ่งนะคะ จากไซรัปเต็งหนึ่งนะคะ เป็นเมนูแดงมะนาวที่ทำได้รวดเร็วนะคะ เพื่อนๆ ไม่ต้องมีส่วนผสมเยอะแยะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีมะนาวสดก็คือไม่เป็นไรเลยนะคะ ตัวนี้จบที่ขวดเดียวเลยนะคะ มีโซดากับมีไซรัปคือจบเลยนะคะ เมนูแดงโซดาทำเมนูแดงโซดาให้ง่ายที่สุดทำแบบนี้นะคะ เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ ไปหาซื้อนะคะ ไซรัปเต็งหนึ่งนะคะ ไซรัปแดงมะนาวโซดานะคะ ใช้ง่ายนะคะ ทุกเมนูเลยนะคะ ซึ่งเขาก็มีให้เลือกหลากหลายเมนูเช่นกันนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะปิดฝาพร้อมขายนะคะ เสร็จแล้วพร้อมรับประทานนะคะเพื่อนๆ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ